ขากบ่าบานเลยก่อ,อจ็กเ้นเนาจ้าเสื่อแล้วครับเสื้อแล้วเสื้อลแ,แล้วจำละจ้าเซ็น <c oughs> สัญญาแล้วเรียบย <c oughs> รบ้อยไม่เญาน่ามีจะนี่กระเป๋าสมุดกับมีสัญญาใล<อ>้เา,ญญาเาบิง่ง <c oughs> พอมีเลอผมบอเบิดีแล้วดีแล้วมาเทศไหน้นเบิรน้คพอมะคุยกับมีบานมันปรทัเข้าใจกันสวยนี่มาจับยวเรียบร้อยครับให้เหมือนไหตะวันเหมือนมื่อที่เสียนสีโนจะไม่เห็นต่ว่าหามือล่องก่อนตะวันน้องไปล่องน้องอื่นก่อน

พูดอะยัง่งเสียมตายอยู่ครับเ <c oughs> ม,มีย <ried> ป,ป่าน,นิ่นไหมเมียของไม่ดูเอาพี่น้องดูเอาครับ มือเถกเิ yeah, no. ่นมือไงล่ะเสียม้ามาวะ้มาวะลยปาแถ่า้างเผม่าเผากุดด้ยล้ยป่าิ่นเห็นกอนิ่นจีว่าเขาป่าดิลยกับล้ย ลูกพี่ทีเปิดรถทีานเนี่ยาเดาเวลาลงครับอันนี้แษณาโคษณาโฆษณาอของโฆษณาหนองครับคจังอัไนี้แหะทัเม็ดตังสี่ต้นสองต้นหาด้หรกบิลมดฮวเงดตทังไม่าดาลูกครึ่งเดบิดพอกนี้ ปวดออกมาโยกขึ้นเมืองกันนะเสียมปวดออกมาโยกขึ้นเมืองกันนะบอกง่ๆอ่างรัล่ะมาลวปลาปลามือกลางครัปลามืกกลางบ่เต็มปลามืกกลางบ่เต็มเปาปวดเปาปวดคำำ ปลาไปจีนเ่าจีนปลาน้งคุม่ไุเ่ป็นิปัิปยนะม่ด้วก็าเเอามืองดสีนั่งกัางดาเอาเมองใดน้่งก็ได้เบิร์ดล่ะบ่อเต็มตองตึงบ่เาปงลบ่อิครับครับ 喂。